มันขึ้น
มันประมาณจะ ไป2 ไป 3เริ่มมา
แล้ว
คุณยายกินข้าวหรือยัง แล้วกินแล้วเนาะแล้วเอาเขาได้มากินข้าวเค็ดได้จะตีเค็ดก็
บ้าน
นอนรับเดี๋ยวนี้ให้นอนรับไหน นอนรับแล้วแล้วหมอฟ้าจ่ายลูกข้าวไหวได้ครับหมอ
เขาเดินทางนี้ไหม
ยายนอนรับ นอนมารับเราก็กิน เราค่อยข้ามรับ
อันนี้เป็น อยู่ที่วังสัมพันธ์นะครับ เนี่ยห้องน้ำเปิดหมดเลยครับเหลือแต่ชักโครก นี่ครับตรงนี้ห้องน้ำหายหมดเลย ห้องน้ำหายหมดนะครับ นี่ห้องน้ำหายหมด <laughs> ขอบคุณครับ
ต้องการโอ่งค่ะ
นี่เป็น สะพานที่วังสัมพันธ์นะครับ อันนี้น้ำลดลงไป เยอะแล้วนะครับ มวลน้ำที่จะไปต่อก็คือที่ ครับท่าน้ำปาดนะครับ มาเร็วเค็มเร็ว เดี๋ยวดูความแรงของน้ำที่สะพานที่ วังสัมพันธ์นะครับ นี่ครับโอ่งข้ามถนนมาเลย ที่เป็นคลิป เมื่อวานนี้นะครับ ที่น้ำที่หัวสะพานที่น้ำท่วม ความแรง นี่คือสภาพที่ เอกสาร สมุดบัญชีธนาคาร โฉนดที่ดินบัตรประจำตัวต่างๆนะครับ ปลิวตามน้ำเปียกเละหมดเลยนะครับ ที่เห็นมีโฉนดที่ดินมีบัญชีธนาคาร เปียกหมดเลยครับเปื้อนดินเปื้อนโคลน